สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะ กินข้าวปุ้นบ่มีตีนไก่ ไม่มีอะไรใส่เลย ลูกชิ้นก็ไม่มี ฟาดเพียวๆ ไปเลย นี่จ้า มาเด้อจ้า เตรียมพริกป่นละ เผื่ออยากกินเผ็ด ข้าวปุ้นใส่พริกป่นเนาะ มา บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง เท่านี้ก็อร่อยได้ ข้าวปุ้นธรรมดานี่แหละ มาจ้า ข้าวปุ้นจ้า ซิมก่อน ถ้าบ่เผ็ดก็เติมพริกค่ะ ซุมื้อกินเผ็ดหลายก็ออกฮ้อนว้าวว้าว แอนตาซินแจกให้ครั้งละ 2 เม็ด แซ่บคือเก่า เว้านำผู้มักเส้นเนาะ คนมักเส้นนี่เขาก็จะกินข้าวปุ้นกินก๋วยเตี๋ยวกัน เติมพริกจักหน่อย แต่ก็เผ็ดแล้วเด้ แบบว่าจูดจ้าดซะหน่อย เพราะว่าวันนี้ฝนตกหึมเบิดมื้อเลย ฝนตกหึมเบิดมื้อ ให้ส่วงสิ ผักสะระแหน่หน้าต่างข่อยงามแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันหักเป็นใบน้อยๆ สอยๆ เนาะ ใบน้อยๆ เนี่ย ซ้ำนี่ล่ะของไทยเนี่ย อันนี้มันของแขก สะระแหน่ค่ะ ปลูกแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ว่าแต่อันกำลังไต่ขึ้นหน้าต่าง ดีแต่มึงรอดตาย หน้าหิมะ โลกมนุษย์ยากแท้หยั่งถึงจิตใจพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวข่อยก็เมื่อยเนาะ บ่เบิ่งข่อยก็อยากฮู้ แย่งผัวแย่งเมียกันเนี่ย มันบ่ได้เป็นแต่สมัยนี้เด้ มันเป็นมานานนมละปัญหานะ มันมีมานานตั้งแต่สมัยโบราณกาลพุ้นละเนาะพี่น้อง เรื่องแย่งผัวแย่งเมียกันนี่ บางคนก็อยู่ มีผัวมีเมียแล้ว ผัดมามักเมียหมู่ มักผัวหมู่ อันนี้ข้อยก็บ่เข้าใจ เขาเจ้าอาจสิมีความรู้สึกว่าเอาของหมู่มันโอเคกว่าเอาของเจ้าของบ่จัก เว้าพื้นสิเอาของกัน ผู้หนึ่งจ้องสิเอา มันเฮาระวังได้ เขาก็เอา นี่บ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ลักกินของกันมันแซ่บ ลอยอยู่ลอยกินมันแซ่บ คันให้เอาอีหลีก็บ่ปานใด มันสิแม่นความผู้เฒ่าเว้าก็บ่จัก ลางคนก็หมู่กันนี่ล่ะ ไปมาหาสู่กันนี่ล่ะ ทั้งผัวทั้งเมีย เอาไปเอามา มึงเอาเมียกู กูเอาเมียมึง อันนี้ก็เห็นอยู่เด้ เห็นอยู่ คนใกล้ตัวแม่น้อยนี่แหละ เห็นอยู่ ตกลงกันได้มันก็ดี มันก็บ่ได้ฆ่ากัน คันกรณีนี้ บางทีเพื่อนบ้าน เพื่อนฝูงสนิทหลายก็บ่ดีเนาะ ระวังยาก แต่ว่าผู้เขาสิเอาเฮ็ดได้เขาก็เอา เห็นผัวโตคือบ่ดีคือผัวเพิ่นแท้ เห็นเมียกูคือเมียเขาแท้ เห็นเขานั่งเอาใจกัน เห็นเขาดูแลกันดี พัดคิดไปซะได้บาด หรือว่าเคมีบ่ตรงกันก็ว่าบ่ได้เนาะพี่น้อง อยู่นำกันโดนแล้ว ผัวเมียอยู่นำกันโดนแล้ว <coughs> มันเป็นความจืดชืด มันโดนไปแล้วไปคบหมู่คบพวก ไปเจอเมียเขาผัวเขา เห็นแล้วพอยากได้เด้บาดนี้ แต่ว่าลางคนก็เป็นหมู่ผัวหมู่เมียล่ะ อยู่นำกัน คบกันไป จนเขามีลูกมีผัว เขามีลูกมีเมียบาด อยู่มามื้อหนึ่ง บ่ว่าจะเกิดอิหยังขึ้น กาลเวลาเปลี่ยนไป ต่างฝ่ายต่างจะอาจจะแตกแยกย้ายกันไป หย่าร้างกันโดยบ่เกี่ยว สุดท้ายก็เลยอยู่โดนไปจอบปลอบใจกันก็กลายเป็นผัวเมียกัน จากหมู่ก็กลายเป็นผัวเมีย แบบนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง บ่ได้ไปแย่งเขา แต่อีกแบบหนึ่งเป็นตาซัง ฮู้ว่าเมียเขาป่วย เที่ยวไปดูแลรักษา เที่ยวไปให้กำลังใจ บัดใดไปหมายเอาผัวเขา ทั้งๆ เจ้าของก็มีผัวอยู่เด้ รอมื้อเมียตายก็มี อันนี้ก็เห็นหลาย เมียเขาตายแล้วก็เอาเมียเขาก็ปะผัวเจ้าของ แต่ว่าก็อยู่บ่รอดเด้อล่ะ สุดท้ายก็ได้เลิกคือเก่า ลางเทื่อก็อยากได้ผัวเขาย้อนสมบัติเขา ว่าเมียเขาป่วย ผัวดูแลดี เห็นเขามีสมบัติกว่าผัวโต คิดว่าคันเอาผัวเขาสิดีกว่าเจ้าของได้ผัวเจ้าของ มูลเขาหลายกว่ามูลผัว คันลางเทื่อก็ได้ แต่ว่าตบมือข้างเดียวมันได้ยินเสียงบ่นี่ มันบ่ได้ยินเด้ มันต้องหญิงก็ร้าย ชายก็เลว เอาเข้ากันมันจั่งดัง เห็นบ่ ลางคนก็หน้าด้านๆ ขอเมียเขาเลยก็มี ลางคนก็หน้าด้านๆ ขอผัวเขาต่อหน้าเลยก็มี คนเฮามีทุกรูปแบบ จิตใจยากแท้หยั่งถึงเนาะ บ่ฮู้จิตฮู้ใจเขาคิดจั่งใดอยู่ ตายคากันจั่งว่าผัวกับเมีย คันบ่ตายคากัน มันบ่แล้วดอก อีหยังก็เกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาที แต่ว่าคันเฮาสิมาระแวงแต่ผัวสิไปเอาผู้อื่นก็บ่มีความสุข ตะกี้ <coughs> เว้าถึงเจ้าของนี่แหละ เป็นหยังคือบ่คิดได้ คือบ่มีความคิดแบบตอนอยู่นำพ่อใหญ่วะ ถ้าสมัยเจ้าของบ่ทันได้เฒ่า คิดได้จั่งซี้ คือสิดี บ่แม่นว่าเสียดายผัวเก่า เว้าถึงว่านะ เจ้าของตอนที่มีผัวพ่อของลูกเนี่ย เป็นหยังคือบ่มีความคิดแบบนี้ คือบ่มีความคิดว่ามึงอยากไปก็ไป ถ้าเป็นของกูมึงก็กลับคืนมาจั่งซี้ มันบ่ได้มีความคิดแบบนั้นเนาะ แบบว่า หรือด้วยว่า แหกขี้หูขี้ตา มืนตามา เฮาก็สังคมประเพณีวัฒนธรรมเฮา ผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮามา <coughs> ผัวเดียวเมียเดียวเนาะ บัดมาอยู่เมืองนอกน่ะ เป็นเพราะว่าเฮาเห็นหลายบ่ อันนี้เว้าถึงว่านะ เฮาเห็นหลายบ่ เขาเจ้าเลิกกันปุ๊บปั๊บ แบบสิเลิกก็เลิก เขาอยากสิอยู่นำกันเขาก็อยู่ อีหยังซี้ มันก็เลย เอาไปเอามา มันเลยได้ให้เฮารับรู้อีกแบบหนึ่ง เฮาก็เลยมีความคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่ว่าอยู่เมืองนอกเขาบ่ได้งึดเด้ มึงสิไปก็ไป มึงสิอยู่ก็อยู่ เลิกก็เลิก อ๋อ เลิก บอกกันคำเดียวแล้วก็แล้ว อันนี้มันก็เป็นแต่วัฒนธรรมของเขาเนาะ แต่ว่าแม่น้อยก็เห็นเขาแย่งกันมา เขาเจ้าอยู่นำกันจนเฒ่าก็มี ลางคนเขาแย่งกันมาก็อยู่นำกันบ่เฒ่าก็มี ลางคนก็รอจนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกร้างกันไป บางคนก็เกิดจากความฮักสมัยแต่กี้ ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวบ่ได้กัน เฒ่ามาแล้วมาเห็นกันบัดนี้ มาเห็นกันต่างฝ่ายต่างมีภาระพันธะ แบบนี้ก็มีพี่น้อง บัดนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายจากกันไปแล้ว บัดนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็บ่มีคู่แล้ว ตายจากกันหรือหย่าร้าง ก็ง้อกลับคืนมาหากัน สุดท้ายก็อยู่ดูแลกันไปจนเฒ่าก็มีอีก นี่แม่น้อยเห็นหมู่ งูของแม่ เพิ่นเป็น เฮาเอิ้นพ่อเสี่ยว เพิ่นเป็นเสี่ยวกันเนาะ เฮาก็เอิ้นพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวน่ะ อันนี้แม่น้อยเห็นอยู่ อยู่บ้านแม่น้อยนี่แหละ เห็นแล้วอันนี้ แต่ว่าก็อิหยังสิเกิดก็เกิดดอกพี่น้อง เขาขีดแขนขีดมาไว้เบิดแล้ว ผัวกู ผัวกูมันนั่งเฝ้าอยู่ ก็ให้มันนั่งเฝ้าฮอดมื้อเวลาเฮาตาย เฮาป่วยหลายเรื่องสิ คันเฮาตาย เฮาก็สิเป็นวิญญาณมานั่งเฝ้าผัวกูอยู่บ่ ฮอดเวลานั้นเขาก็ต้องมีคนดูแล เขาบ่เอาอีอันมานั่งเฝ้า เขาก็ต้องเอาอีอื่นคือเก่าแม่นบ่ น้อยดอกผู้ชายมันสิยอมอยู่ผู้เดียวนะ